มื้อนี้มาตามแนวทางหลวงพ่อวัดป่า พอดีเพิ่นไปกับหมอรวยเมื่อวานไป พากันไปเอาเลขอยู่โคกผีป่าช้า แม่ตุ๋ยบ่ได้ไปนำเพิ่นหมอรวยก็เลยเอามาเว้าแทน จะเป็นตัวใดเลขภูมิผีป่าช้าเชิญไปติดตามหลวงพ่อวัดป่าได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่น้องเอฟ
ค่ะสวัสดีจ้า
ซีครับวันนี้หมอรวยมาเว้าแทนหลวงตาวัดป่าเด้อนะครับ หลวงตาวัดป่านี่เมื่อวานนี่พาอาจารย์ละส่วนไปพุ่มวัดเก่านะครับ เป็นวัดพุ่มหนองเยี่ยมบ้องมาสั่นนะครับเพิ่นว่าพุ่มนี่เฮี้ยนอยู่แห้งนะครับเพิ่นว่าพุ่มนี่นะครับค่อนข้างจะแม่นอยู่นะครับเพิ่นก็เลยว่าส่วนหมอรวยไปว่านนี่แหละไปค่ำๆไปประมาณสี่โมงแรกเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไปนะครับว่า ไปตะเวนหลายสั่น
มันสิเหลี่ยมตา <laughs> ได้ยินเพิ่นว่ากัน
เดี๋ยวผีผีสี่เหลี่ยมตาสั่นว่า เออมันว่าผีสี่เหลี่ยมตาสั่นนะครับ
ไปยามมืด
เลยพากันไปดอกว่าเนี่ย
ไปฮอดมืดติบัด
ไปฮอดกับโพเพอยู่นะครับก็บรรยากาศวังเวงอยู่เด้
ยุงก็หลาย
ยุ่งกันหลายนะครับ เป็นป่า
โอ้มันเป็นปราสาท
เป็นปราสาทครับนะปราสาทเก่า
อืม ตาย้าน
ปราสาทเก่าแล้วก็วังเวงเนาะ
<laughs>
พ่นปวงนี่เป็นไงนี่ไม่ถือไปเห็น
ติโพนปลวก
พุ่มเขาเจ้าพุ่นปวงนี่ป๊าดซ้ำเงี้ยคน
ติ โอ๊ยมันมันมันอั่นเป็นสมัยเก่าติ
มันก็สิลากโลกร่างโดนนะนะ
ติ
พวกมันมีคนกวนเนาะ
บ่แม่นรกปานหยังติปานดง
ก็บ่ปานใดต้องเป็น
มีคนไปทำความสะอาดบ่
บ่เหลวปลา
บ่ได้กล้าไป <laughs>
ปลาซาล่างเนาะ ก็สิมีต้นไม้ใหญ่แต่ว่าพื้นทางใต้ก็แปลนอยู่เป็นพืชน้อยๆล่ะเพียงของเขาเพียงหยังเขาเนี่ยล่ะบาดไปเห็นบาดนี่สอนแฮง
มันอั่นมันเป็นแบบโบราณ
บ่สอนอีหลอก
อ๋อ <laughs>
<laughs> อีหลอกลำบักใหญ่โอ้ย
ได้บ่บัดคือบ่เก็บเอา
บ่เอาแล้วญาติผีมาหลอกญาติผีนำมา
อ๋อ โอ๊ยบ่กล้ากิน
บ่เขาบ่ได้ย้านดอกนั่นเขาย้านผี
โอ๊ยเราไปเอาของเพิ่นเนาะ
ตองเพิ่นเด้เขาบ่จักผี
เออแม่นอยู่เราเราบ่จัก
มันเป็นผู้บ้านเฮาเป็นลกของเขาเจ้าเขาเจ้าแพงกันเด้
ห่าเขาเจ้าอั่นนำมาเนาะ
ผีนำมายองเราบ่แล้วเลยบ่
แม่ แม่นเดะ
แต่ว่าสอนนี่รับซ้ำเงี้ยคนนี่โปแม่นไม่ตุ้ย
ติ บ่กล้าเอา
เออบ้าดงามๆอีหลอกบ้านเพิ่น
บ่กล้าแล้วย้านเพิ่นนำมาเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าบ่แม่นอั่นบ่แม่นถิ่นเรานะ
ครับก็เลยไปจุดธูปจุดเทียนนี่แหละนะครับ
คนละอย่าง
เออทำพิธีแล้วก็เลยหลวงพ่อเพิ่นก็เลยนั่งทำเอาเด้
<laughs> ติ
เพิ่นบ่ได้อยู่เฮ็ดเทียนนะเพิ่นนั่งทำมาเลยนะครับ คือติดต่อกับภูมิโดยตรงนะครับภูมิเจ้าที่เพิ่นก็เลยให้มาสามตัวหางเดียวนะครับ
อืม
ให้มาสามตัวนะครับเพิ่นก็สิซักก็ถามมาเด้ไปนำกันสององค์เนาะหลวงพ่อผู้หนึงเพิ่นก็นั่งทำองค์หนึงเพิ่นก็ถามเอานะเขาเจ้าก็สิว่ามาหยังล่ะสินะคือเพิ่นนั่งแล้วองค์มันมาเนาะว่าไงคืออันผู้เพิ่นมาซื้อเนาะเพิ่นเคยถามกันว่ามาหยังล่ะสิทางหนึงเคยถามว่าทางหนึงเคย มาขอตัวดีน้ำจังซี่นะก็เว้ากันเนาะ
ค่ะ
ก็สอบไปสอบมาเพิ่นเลยให้มาสามตัวจดดีๆเด้อว่านะครับ เพิ่นเลยให้มา เก้าสี่สามเพิ่นว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
เก้าสี่สามจดดีๆเพิ่นว่านะครับ
เพิ่นเพิ่นให้สามตัวแค่นี้
ให้สามตัวซ้ำนี้เด้นะครับแต่ว่า
แม่นแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนหลวงปู่วัดป่าเนี่ยให้ หกสามศูนย์มันออกสามศูนย์เก้านะครับ หลวงปู่เลยว่าอย่าลืมเก้าเป็นหกเลยเด้อ
โอ้ยอย่ามันกลับหัวคือคือ
อืมก็เลยว่าหกสามสี่น้ำหกสี่สามน้ำเนาะครับ ก็กันไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อืมซื้อเลขว่าครับหัวมันจะเป็นครึ่งวันว่าหันนะครับ วันนี้เพิ่งให้นี่ละมั่งสิเราไม่ตื้อกระตัดให้สี่เก้า สี่สาม
เก้าสาม
เก้าสามเนาะนะครับแต่ว่าเรียกหลวงปู่เคยเขาเล่าเด้นะครับ ก็บ่แน่พี่เด้อพี่น้องผู้ใดมักเล่าก็ลองมือมีน้ำเนาะหามีโชคกันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นไปได้อาจจะออกเพื่อนบ้านน้ำก็ได้
ค่ะ
ซิมเล่ากันนำไปซิมไทยนะครับ แต่ว่าก็ขอไทยอะล่ะ แต่ว่าปูตอนผมเคยไปกับปูมันเคยออกเล่าไหม ก็เลยบอกไปฟัง
มันมันเคยออกลาว
อืม
มันเคยออกลาวก็ไปลองเบิ่งตัวมื้อแลง
ลองเบิ่งเนาะหามีโชคกันนะครับ
ค่ะ
มันก็ถือว่าเรียงงามอยู่นะครับแต่ว่าไทยเนี่ยว่าถิ่มแท้ๆนะไทยมักน้ำอยู่
ค่ะ
นะครับ อืมจากหน้าที่เราไม่ตุ้ย
สามกว่าก็ใกล้สิสี่แล้วเดี๋ยวอีกเห็น
สามกว่าเนาะ ไอซีเนาะนะครับว่าจะน้อยเนาะแล้วก็ชุดตัวเลขนะครับ
ค่ะ
ปูนี่งวดก่อนเราให้ ให้ยังก่อนให้
หกศูนย์สาม
หกหกสามศูนย์เนาะ
หกสามศูนย์
มันออกสามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
กลับหัวเนาะ วันนี้เพิ่นก็ให้มาเนาะเป็นเลขพุ่ม พุ่มอยู่พุ่มหนึ่งเด้ อันนี้เป็นพุ่มพุ่มมัน
น้องเอี่ยมอ่องติ
บ่บ่บ่เรียงเขาบ่ย้อนจังหน่อยนึง
โอ้ยแต่ก่อนก่อน
พุ่มผู้ผู้หินไหม
ผู้มัน ปู่หิน
เออนะครับ
ที่ว่าเพิ่นไปนอนนั่นบ่
เออเป็นนอนอยู่นาน
หน้าคลองอิหยังนี่
หาข้องพระเนาะ พอสู่ฟังพอมันผู้เราก็บ่ให้หลายตัวดอกมีสามมีสามตัวสองคู่
ค่ะ
คู่หนึ่งก็เป็นพุ่มผู้หิน ผู้หินอันบ้าน
หนองผักแว่น
หนองพะแวนเนาะเป็นพระหินนะครับเป็นพระอยู่โบสถ์เพิ่นเพิ่นไปนอนผู้ก็เลยได้ยินเสียงเขาบอกว่า ไอ้คนถ่ายอยู่วัดเด้อได้แล้วก็ฟ้าไปไปหาเขาตัวเขาถ่ายอยู่ซั่น
แม่หญิงกับผู้ชาย
มันยิ่งยิ่งสองใส่หนึ่ง ตัวเพิ่นบอกรู้สึกว่าจะเป็น เจ็ดเจ็ดแปดหกเนาะ
เจ็ดแปดหก
แม่นบ่
ที่ว่างวด งวดนี่
เออเจ็ดเจ็ดแปดหกเนาะนะครับก็เว้าให้ฟังนำเพื่อว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
แม่นเจ็ดแปด ค่ะ
ก็คือว่า งวดนี้ปูมีสองหม่องสองภูมิเนาะภูมิปูหินนี่เจ็ดแปดหกเออแม่น เจ็ดแปดหกถึงแล้วนะครับ
เจ็ดแปดหก
แล้วเก้าสี่สามเนาะ กับพี่พี่น้องท่านเห็นคลิปก็ไปย้อนเบิ่งในเด้อไปตุยนั่นบ่
ค่ะ
ผู้ใดท่านเห็นคลิปปูหินเนี่ยก็ให้ไปย้อนเบิ่งนะครับ
ค่ะ
ให้ผู้ใดเห็น มื้อนี้ก็เอาคลิปพุ่มเยี่ยมบองไปเบิ่งก่อนเอาช่วงเป็นตุยต่อ พุ่ม น้องเยี่ยมบองเด้อนะครับ
อันนี้ภูมิหนองเอี่ยมอ่องค่ะ
นะครับ ผู้ใดเห็นพุ่มผู้หินก็ไปเบิ่ง
ค่ะ
อีกคลิปนึง
มันมีสองหม้องเนาะสองภูมิ
ครับ สองพุ่ม
คลิปแรกก็อัน ภูมิอั่นปู่หิน
ครับ
คลิปสองก็ภูมิหนองเอี่ยมอ่อง
ไปได้ตัวใดแล้วไม่ตุยพุ่ม
หนองเอี่ยมอ่องเพิ่นได้เก้าสี่สาม กลับหัวก็ หกสี่สาม จับคู่ก็เก้าสี่สี่สามเก้าสาม
นะครับ ตามนี้แหละพี่น้องเป็น
ค่ะ
เรียกพุ่มขนาดว่าหลายได้อไหมซ้ำนี่แหละ
จ้ะ
ก็ลองเบิ่งหาถือสามตัวตรงหาเฮ็ดได้สั่งซอยปูเด้อนะครับ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวนี้ปูเพิ่นกำลังเฮ็ด
ศาลา
ศาลานี่ประสงค์
บ่ทันมุงหลังคา
มีแตะโค้งเนาะแม่ตุ้ย
มีแต่โครงไว้ซื่อ
นะครับที่ปูนที่หยังเรียบร้อยบ่แล้วล่ะแต่ว่า
อ่าแต่ว่ามันบ่ทันมีแนวมุงแหม
อืม ฝนก็ห้ำเรียกหลายเที่ยล่ะ
มันบ่เป็น มันเป็นสนิมหมดแล้วเดะเนาะ
ญาติเป็นสนิมอยู่แล้วเนาะ
ก็เป็นนั่นแหละฝนห่ำห่ำมันมันบ่ได้มีแนวมุง
นะครับ เอาหาพี่น้องมีโชคน้องปูเด้อนะครับเรียกสามตัว
ถ้าอยากสร้างศาลานำเพิ่น
สั่งศาลานำกันเด้อนะครับพุทธบกศาลาเนาะ
โทรเพิ่นไว้แน่ล่ะห่าเพิ่นอยากกัน
อืม
ทำบุญทำหยังมา
ค่ะเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรอยู่ในคลิปให้ดอกค่ะ
อืมอืมขึ้นมาโทษนะครับผู้ใด
ค่ะ
ถือว่าถืออยากเฮ็ดบุญก็ร่วมสร้างกันได้คือเอาเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็ฝากเอาแม่ตุ้ยช่องแม่ตุ้ยเบอร์โทรใด
ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปด
นะครับเป็นเบอร์โทรของแม่ตุ้ยเด้อนะครับ
จ้ะเดี๋ยวสิขึ้นอัน หน้าคลิปให้ก็ได้ห่านั่น
ครับเพิ่นอยากโทรมาทำบุญเนาะ
หาผู้ใดอยากโทรค่ะ
ครับ นี่ล่ะพี่น้องนะครับก็ตามให้เนาะทั้งช่องเฮาเนี่ย
ค่ะ
หมารวยช่วยได้นะครับแม่ตุ้ย
รวยรายวัน
รวยละวันนะครับก็จะหาเลขครูบาอาจารย์เด็ดๆนะครับ หรือเลขผู้มาแบ่งปันจังซี่ล่ะนะครับ ประจำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
สองช่องนี่
ค่ะ
คุณภาพไปแล้วนะเรื่องหาเลขเนาะ
ค่ะ
พี่น้องผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดมักก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ให้คอมเมนต์แนวบ่ดีกันหน่อยๆนี่เด้อพี่น้องนะอย่าคอมเมนต์หลายๆ <laughs> เอาแนวดีๆไว้นะนะครับบางที่เว้ามั่วหัวหาแน่บางที่ก็แยกกันแน่เอาถ่ายแบบธรรมชาติเนาะถ่ายแบบพื้นบ้านนะครับบ่ได้ถ่ายเคร่งเครียดหยังเนาะ
ตามเลขให้ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซีมักผู้ใดมักก็ไปตามสู่หม้องเอาโลดไปฮอดนำป่านำดงไปสู่
อืม ครับ ไปหาเจ้าพาเป็นตุ้ยเขาป้าเขาดงมันไปหาเลข
<laughs>
ไปพามายังเรารวยซั่นโอ้ยพอดีในป่าก็ว่าหมดแล้วเนาะ ไอ้ตุ้ยก็ตื่นมาแล้วไปหาอาจารย์ผู้หน่อยเนาะไปหาพระอาจารย์วัดป่าเนาะนะครับ
เพิ่นก็อันนั้นเนาะเพิ่นก็มักมามีแต่สิพาไปว่าแต่ว่าแต่เว้าเพิ่นไปโลด
วัดเพิ่นเป็นวัดป่าช้ากันเนี่ยนะครับ
หม้องใดหม้องเราไปว่า
เออกับป่าช้ากันนั่นนะ
นั่นน่ะ
ครับ อืมส่วนใหญ่มีแต่ป่าช้าแล้วเนาะผู้ย่านก็สิ
<laughs>
ตื่นเต้นแน่เนาะนะครับ อืมนะครับเขาก็นี่ละเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวดอกพุ่มน้องยังวองเด้อนะครับเก้าสี่สามเก้าสี่สี่สามเก้าสามครับเลขกลับผมมานํก็เป็นหกสี่สามเอาช่วยตัวเลขพี่น้องเบิ่งตัวเป็นตัวเฮา
ป่าช้า
โชว์งามโชว์งามพี่น้องเห็นชัดๆนะครับจะได้โชคมานำ
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นบอกตัวก็เป็นตัว
เลข หลวงตาวัดป่า ภูมิหนองเอี่ยมอ่องเพิ่นให้เก้าสี่สามกลับหัวให้ก็หกสี่สาม จับคู่ก็เก้าสี่สี่สามเก้าสามจ้ะมี
ครับ
เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวดอก
ครับให้โชคให้มาเนาะ
โชคให้หมาน เอฟซีทุกผู้ทุกคนค่ะ
ผู้ใดมีโชคมีชัยอยากร่วมสร้าง ศาลานะอันนี้ประสงค์เนาะ
ศาลา เพิ่นบ่ทันมีอั่นสันไทยมุงมีแต่โครงไว้ซื่อๆ
ครับผม
ค่ะ
เอานะครับก็มีโชคต้องร่วมทำบุญเนาะ
ค่ะ
หรืออยากทำบุญก็โทรเข้ามาเนาะ
ค่ะ
เอาได้เวลาไปเป็นตัวเนาะ
ได้แล้ว
เปลี่ยนแล้วเนาะเอาสัตว์พี่น้อง ขอจบคลิปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ